สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีพิจิก ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชะตาชีวิตของชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคม จากดาวจรในเดือนนี้บ่งบอกได้ว่าชะตาชีวิตไม่ค่อยดีนะครับ ในบางท่านอาจจะดวงตกเลยทีเดียว โดยปกติแล้วอาจารย์ไม่ค่อยทำนายนะครับว่าราศีพิจิกจะไม่ดี แต่ในเดือนตุลาคม ดาวหลายๆดวง มีองศาและมุมดาวที่ไม่ค่อยดีต่อคนราศีพิจิกครับ ในวันที่ สาม ตุลาคม ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าทับลัคนาชาวราศีพิจิก แต่ดาวพระศุกร์จะมีตำแหน่งเป็นปะครับ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ภพวินาศของคนราศีพิจิก และมีตำแหน่งเป็นนิจ ส่งผลเสียเกี่ยวกับด้านการงานของท่านโดยตรง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน จะโคจรเข้าสู่ภพวินาศอีกหนึ่งดวงครับ และดาวอังคารจะได้ตำแหน่งเป็นปะด้วย ในช่วงสิ้นเดือนครับ ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ภพวินาศและมีตำแหน่งเป็นคู่ธาตุน้ำ ในวันเดียวกันครับ ดาวพระเกตุจะโคจรเข้าสู่ภพมรณะของชาวราศีพิจิก และสุดท้ายครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพกดุมภะและมีตำแหน่งเป็นมหาจักร จะส่งผลดีเกี่ยวกับด้านการเงินของท่าน แต่อาจารย์มองว่าจะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกาไปแล้วนะครับ ดาวจรในเดือนนี้ไม่ค่อยโดดเด่นครับ มีแต่ตำแหน่งปะและตำแหน่งนิด รวมไปถึงดาวพฤหัสบดีในเดือนตุลาคมของท่าน โคจรมาอยู่ในภพสหัชชะและจรร่วมกับดาวเสาร์ครับ มีตำแหน่งเป็นนิดด้วย ดาวหลายๆดวงไม่ดีครับ ดังนั้นเดือนนี้จะต้องระมัดระวังและวางแผนให้ดี การงานในเดือนนี้จะไม่ค่อยโดดเด่นนะครับ งานของท่านจะลดลง งานของท่านจะมีปัญหาและอุปสรรคค่อนข้างมาก ธุรกิจก็จะเงียบครับ ดังนั้นมิควรลงทุนเพิ่ม การลงทุนที่มีความเสี่ยงต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากครับ ระมัดระวังเอกสารสัญญา มีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดได้ มิควรคาดหวังอะไรมากกับงานครับในเดือนนี้เพียงแต่ประคับประคองให้ผ่านพ้นไปได้ก็เพียงพอแล้ว การเงินในเดือนนี้ยังพอสู้ไหวครับ แต่รายรับของท่านจะลดลงอย่างแน่นอน เพราะดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังและมีตำแหน่งเป็นนิจ ควรวางแผนให้ดีครับ รับมือกับรายจ่ายที่มีมากในเดือนตุลาคมนี้ เพราะเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ต้องตัดสินใจจ่ายเงินก้อนออกไป ความรักในช่วงนี้สำหรับคนโสดแล้วเรียกว่าค่อนข้างดีครับ ดาวพระศุกร์ทับลัคนาของท่านถึงจะมีตำแหน่งเป็นป่า แต่ความรักจะบังเกิดในตัวท่านแน่นอน สำหรับคนมีคู่ครองแล้วยังรักกันดีครับ แต่มักจะมีความขัดแย้งในความคิด มีเกณฑ์ทะเลาะกันบ่อยครั้ง แต่มองว่าไม่เกิดปัญหาใดๆในช่วงนี้แน่นอนครับ สุขภาพในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะดาวประจำตัวของท่านคือดาวอังคาร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ภพวินาศ และมีตำแหน่งเป็นป่า เรียกได้ว่าค่อนข้างด้อยครับ ระมัดระวังการกินอาหาร มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารครับ เดือนนี้ชะตาชีวิตไม่ค่อยจะดีครับ มีเรื่องต่างๆนานาให้ชาวราศีพิจิกต้องแก้ไขอยู่เรื่อยครับ และมักจะมีปัญหา แต่เมื่อใดที่มีปัญหาครับ ปาฏิหาริย์มักจะเกิดกับชาวราศีพิจิกอยู่เสมอ ดังนั้นครับ โชคลาภในเดือนนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนอยู่ครับ เพราะดาวพุธก็ยังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่อยู่ในภพลาภะยาวนานจนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมเลยทีเดียว ดังนั้นครับ มีเกณฑ์ที่จะมีเงินเข้าช่วยเหลือตัวท่านได้แน่นอน เมื่อเงินจะหมดไปครับ ก็จะมีเงินเข้ามาเติม หมายเลขมงคลในเดือนนี้ได้แก่หมายเลข สี่สิบสาม ครับ เดือนนี้อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน รวยรวยปังปังครับ สวัสดีครับ